พี่เบนซ์มั่นใจไหมครับ
มั่นใจครับ
ชัวร์นะพี่
อย่างต่ำห้าสิบวันต้องมีสิบโลครับ
โอ้ยสิบโลเลย
สิบโล เมื่อกี้นี่เราชั่งได้เท่าไหร่ครับกุ๊บกิ๊บ
ว้าว
ห้า
เจ็ด
เจ็ดสิบแปด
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 เจ็ดสิบแปดหายไปสองโล
อย่างน้อยเนี่ยอีกห้าสิบวันต้องมีหกสิบเอ้ยหกสิบแปด
มีหกสิบแปด
อ่าหกสิบแปด
หกสิบแปดนะครับ
อ่า
แล้วอย่างนี้
ซึ่งวันนี้จะมีสาธิตด้วยการออกกำลังกาย
ครับเดี๋ยววันนี้จะมีมาสาธิตสองท่าครับ
ครับ
เป็นท่า
เอาจริงเหรอคะ
basic ที่สามารถทำได้ที่บ้านได้
อ่า
ครับ
ครับ
อ๋อ
ท่าที่ว่าเนี่ยทำเพื่อลดน้ำหนักถูกไหมไม่ใช่สร้างกล้ามเนื้อหรือว่าอะไร
ค่ะ
ทำเพื่อกระชับกล้ามเนื้อครับ
ครับ กระชับกล้าม
กระชับกล้าม
กระชับเนื้อ
เนื้อ
แต่เมื่อ
เนื้อ
กระชับกล้ามเนื้อ
กี้เห็นที่คุณเบนบอกว่าอย่างอย่างคุณแอร์เนี่ยจะต้อง burn ก่อน
ใช่ครับ
ค่ะ
burn ในที่นี้จะต้องทำอะไรยังไงและใช้เวลานานเท่าไหร่
เออบางทีเรา
burn
ต่อ
ไม่รู้อย่าง
ที่แปล
วัน
เงี้ยค่ะ
ว่าเผาผลาญนะครับ
ค่ะ
เผาผลาญ
คือการ burn เนี่ยเป็นการเผาผลาญคือเป็นการเผาผลาญไขมันมวลกล้ามเนื้อ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
คือคราวเนี้ยอย่างของที่พี่แอร์ไปปั่นจักรยานมาเนี่ยคือเบนไม่รู้ว่า ปั่นมาใช้เวลาเท่าไหร่
อือหือ
ค่ะ
แต่การ burn ที่จะ burn fat ออกจากร่างกายเนี่ยต้องมีอย่างน้อย สี่สิบห้าถึงหนึ่งชั่วโมง
ครับ
อือฮึ
ครับ
อ๋ออาจจะแบบปั่นไม่ไม่ครบ
ยังใช่อาจจะปั่น
ก็ยังไม่ burn ไม่พอ
ใช่
อาจ
แล้ว
เออ
จะจะใกล้จะถึงเวลาละเลิกดีกว่าถ่าย
ความเร็ว ความเร็ว
ความ
รูป
เกี่ยวข้องไหมคะความเร็ว
ความเร็วก็เกี่ยวข้องครับ
เออ
อืม
แอร์
ต้องมี
แอร์ยิ้มนิดนึงนะฮะต้องดีใจ
เออ
เออดีใจ
สินะ
เออ
ทำหน้าเครียด
หน่อยเนาะ
มันเครียดทำไมอ่ะ
อย่างเงี้ยเอ อไม่ได้ไปตกนรกนะ
เอ
นี่ก็ไปขึ้นสวรรค์นะ
อ เครียดเครียด
มีแต่คนให้สิ่งดีๆ
เออ
เครียด
เราเราต้องผอมสิ
เอาอย่างนี้มามา
เฮ้ยพูดไปนี่ตัวเองน้ำหนักเท่าไหร่เนี่ย
มาสาธิตหน่อยดีกว่า
อ่ะ
ฮะ
ยังไงยังไง
พี่แอร์
ท่าแรกคือท่าอะไรให้แอร์ทำเลยให้แอร์ทำ
อย่างท่าแรก เล่นเป็นท่า squat ครับพี่แอร์
เอาวอออกก่อนไหม
วอต
อ่ะ
เอาวอออกก่อนไหม
มาถือให้พี่แอร์
อ่า เออเพลง Get Higher มาเลย
ไม่ต้องทำละงานอะลดน้ำหนักไป
นี่นี่ คุณต้องฟังเพลงนี้ด้วยนะสัญญาก่อนเพราะว่ามันได้แรงบันดาลใจ
เออ ไปโหลดมาฟังเลย
ต้องเปิด Get Higher
เออ
นี่ให้ที่ยิมมาเปิดเพลง Get Higher ดีไหมดี
โอเคครับ
เออ
ไหม
แล้วผมผอมมาผมไหว้เลยจะใส่เกงแนวนี้
พี่แอร์
ชอบผมไหว้เลย
อ่ะ
ท่าแรก
วายไม
พี่แอร์ ท่าแรกเป็นท่า squat นะครับพี่แอร์เอามือประสานไว้แล้วขาแยกมานิดนึงโอเค
เออ
ทำห้าครั้งนะครับพี่แอร์ ก้นแอนไปข้างหลังแล้วนั่งครับอ่าช้าๆครับหนึ่งช้าๆก่อน
โอ้ยเข่าสงสารเข่า
เพลิน
เห็นหลายคน
แล้วตอนนี้
ตอนนี้พี่แอร์เขาอ้วนมากก็เลยต้องค่อยๆลงนิดนึง
เออ แต่ผมเห็นว่าเข่าเนี่ยเลยเท้าไง
ใช่ครับ
นะเนี่ยเข่ามัน
ตอน
เป็นไงกางเกงแนว
ไม่ควรเข่า
เข่า
นี้เป็นไง
มันไม่ควรเลยเท้านะ
คือคือเข่าจะไม่ควรเลยหน้าคือคือเลยเท้ามา
ลง เนี่ยมันเลยอ่ะฮะ
อ่านั่นแหละครับ
ทำยังไงอ่ะ
คืออย่างตอนเนี้ยการลงนะครับอ่ะพี่แอร์เอาก้นลงครับนิดนึงช้าๆค่อยๆลงเพราะต้นขาเขาใหญ่มากครับพี่
อ่า
อ๋อมันจะน้ำหนัก
อ่า
ใช่
ตรงนี้มัน
น้ำหนักตัวนี้มันจะเยอะ
โอ้
อ่า
มากคือต้นขาเขาใหญ่มาก
ขาแน่นว่ะ
อ่า
เขาต้องค่อยๆลงทีนี้ก่อนครับฝึกคือฝึกความ
ครับ
balance ก่อน
ลงเลย
อ่า
ครับ
อย่าเก่ง
อันนี้จะช่วยกระชับตรงไหนเบน
อย่าเก่งสิเก่ง
เฮ้ยเฮ้ยเบาหน่อย
ต้นขา
เฮ้ย
แรงไปเปล่าแจ๊ค
ต้นขาด้านหน้าทั้งหมดเลยครับเป็นท่า squat ครับ
ครับ เพราะว่าเพราะถ้าเกิดทำได้ปุ๊บเนี่ยเนี่ยให้คุณผู้ชมดูหน่อย
เออ ครับ
เข่าเนี่ยมันต้องอยู่เสมอกับเท้านะมันจะต้องพอลงเนี่ยใช่ไหมดูนะฮะ
ครับ พี่แอ
มันเหนื่อย
เข่า
ดูนะพี่
นะเห็นอย่าง
อย่าง
แอดู
ดูข้างล่างดูข้างล่าง
เงี้ย
เข่าอย่างที่พี่วูดดี้ทำนะครับ
ดูข้างล่างล่าง นี่นี่
นะครับ
นี่
ก้นจะลงไปประมาณนี้
นี่
โอ้โห
ฮะเข่าเนี่ยมันจะไม่เลย
เข่าจะไม่เลย
อ๋อเขา
เข่ามันจะไม่เลย
หน้าขา
จะไม่เลยหน้าขา
แต่บางคนเวลาลงเนี่ยจะจะอย่างนี้ไง
จะแอนไปข้างหน้า
อ๋อโอเค
อ่า
แล้วแล้วอย่างนี้ต้องต้องทำวันละกี่ครั้งครั้งละ
ปึ๊บ
เหนื่อยไหมทำอย่างเมื่อกี้
กี่เซต
อย่างทำ
เกร็งไหม
อย่างทำแต่ละท่านะครับ จะทำประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ครั้ง
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ประมาณ ห้า เซตนะครับ
เออ
ค่ะ
ห้าเซต
ห้า เซตนะครับ
โอเค
อ่าส่วนอย่างที่สอง
ส่วนอย่างที่สองคือคราวนี้ก็คือเดี๋ยวมันไม่มีอุปกรณ์คือคราวนี้ให้พี่วูดดี้
อ่าได้ได้ได้ ทำทำไง
เบ่งกล้ามเบ่งกล้ามแขนอย่างนี้
อ่าได้ได้
เฮ้ยห้องน้ำอยู่ตรง
อ่า
ไม่ถนัดเลยไม่ถนัดเลย
ไหน
ไม่หนักเลยอะ
อ้าวไหนไหนไหนห้องน้ำอยู่ตรงไหนพี่
กล้ามมันไม่มีอ่ะ
โอ้โห
เอ้
อ่า
ย
อ่ะ
แล้วพี่ไอยืนแล้วพี่ไอยืนเกาะขาครับ
อ่า
อ่ะพี่ไอเตะมาด้านข้างนะครับ
อ่า
ทีละข้าง อันนี้คือสะโพกด้านข้างนะครับสอง สามช้าๆนะครับสี่
อ่า
ห้าเนี่ยนะครับ
อยากกินนั่นน่ะแจ๊ค
หก
อะไรครับผม
หมูเท่งไปกินร้านขาหมูกัน
เจ็ด
ครับ
แปด
คา
เก
อยาก
กิคากิเหร้อ
า
เออ
สิบโอเคพี่แอร์
เนี่ยแล้วเราเขาเล่นแน่นน่ะ
ครับ
เออ
เออ
ตูดหิวกางเกงแล้ว
ได้ยินไหม อย่างนี้ต้องทำกี่เซตคะ
ทีนี้ก็ทำห้าเซตเหมือนกันครับเซตหนึ่งสิบห้าถึงยี่สิบครั้งครับ
ห้าเซต โอ้
สู้สู้พี่แอร์
แต่เมื่อกี้เนี่ยเขาบอกว่าเรื่องเรื่องการทำ
โอเค
cardio หรือการ burn สำคัญมากดังนั้นถ้าคุณผู้ชมนะฮะมีพื้นที่ที่จะวิ่งสามารถวิ่งได้ทุกเช้าบนลู่ก็ได้ที่ไหน
ทำ cardio
ค่ะ
ก็ได้ขอให้เผาผลาญไขมันให้มากที่สุด
ค่ะ
ใช่ครับ
ถูกไหมครับเบสห้าสิบวันได้นะ
ได้ครับ
ถ้าเกิดว่าห้า
อย่างต่ำสิบโลครับ
เฮ้ยดูหน้าพี่แอร์ดิสิบกิโล
สิบวันเนี่ย ไม่ลงสิบโลเนี่ยนะฮะผมกับคุณตัดขาดกันโอเคนะอ่า
ตัดขาครับ
ถ้าไม่ลงเนี่ยไม่ต้องไป
สนุกแล้ว
train กับเบนซ์แล้วนะฮะถ้าไม่ลงเนี่ยคุณไปหางานที่รายการอื่นนะครับโอเค
ค่ะ ตายแน่พี่ ตายแน่
เพราะว่านโยบาย Woody World ปีนี้ถ้าคุณไม่ฟิตกระชับคุณไม่ทำงานคุณทำงานกับเราไม่ได้นะครับอ่
เอ
ผมต่อคุณแอร์ได้ไหม
า
อ
ผมต่อคุณแอร์ได้ไหมหลังจาก
อะไรนะ คุณแน่นอนอยู่แล้วว่าคุณคือคนต่อ
อ๋อเหรอ
เออ
ไป
ได้
งานดีสุขภาพดีอยู่เออ
ถ้าไม่ฟิตไม่บึกปี สองพันสิบหก ไปทำรายการอื่นนะ
อ้า
ผมพูดตรงนี้เลยถ้าผมต่อคุณแอร์แล้วครับผม
อ่า
เฮ้ยทำไมปากสั่นอ่ะ เฮ้ย
ผมพูดตรง
รถที่เพิ่งซื้ออะ
ผมลูกผู้ชาย
อย่านานอย่านาน
ยังไง
ถ้า
เกินเวลาแล้ว
เร็ว
มันจะเอาไม่เกินเกินเกินไปเดี๋ยวผมคุยพอเองถ้าผมไม่ผอมผมลาออกเลย
เร็วเร็ว โอ๊ย เอ
อ่
นี่เรื่องจ
อ
า
ริง
งั้นไปเลยตอนนี้
ได้รอดูรอ